เอาแล้วสวัสดีผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ใน Battle Cat ในที่สุดก็ถึง part ที่ 3 แล้วนะสัปดาห์ที่ 3 ของ quest 10 ปีบทที่ 3 แมวเดิน เริ่มแล้ววันนี้ ถ้าเราคุยกันจนจบประโยคฉันจะให้ของขวัญเป็นของชิ้นหนึ่ง ผ่านไป 10 ปีแล้วตั้งแต่แมวเริ่มบุกโจมตี มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นตั้งแต่นั้นมา พวกมันลุกลานอนาคตและอวกาศ และแม้แต่อาณาจักรอาฮู พวกมันยังสร้างศาลเจ้าแมวอีกด้วย <laughs> ศาลเจ้าแมว แมวตัวหนึ่งได้เป็นนายกรัฐมนตรี และภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่นำแสดงโดยแมว แมวก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เป็น 10 ปีที่น่าตื่นเต้นเหลือเกิน แต่ยังมีอีกหลายสิ่ง หลายคนที่ไม่รู้เกี่ยวกับ The Battle Cat แชร์เลยครับผม เกมเกลือ บอกเขาว่าเกมเกลือ และเพราะเหตุนั้นฉันยังได้เตรียมบททดสอบเพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับ Battle Cat มากขึ้น คำถามเหล่านั้นมาจากข้อมูลที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะมาเริ่มด้วยคำถามแรกกันเลยแล้วกัน คำถามแรกก็คือ มีการค้นพบแมวแตกต่างกันมากกว่า 650 ตัว และสามารถกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพแมวของคุณได้ มากกว่าปะ มากกว่าดิ มันก็ต้องมากกว่า มัน10 ปีแล้วนะ รู้สึกว่ามันก็เยอะอยู่อะ คุณแน่ใจว่า มันถูกใช่ไหม เอาล่ะถึงเวลาที่จะเปิดเผยคำตอบแล้ว คำตอบนั้นก็คือ ถูกต้อง โอ้โห มึงมีเยอะจะตาย แต่ว่าไม่เคยให้กูเลย เกลือชิป ตอบได้ดี แล้วก็ในตอนแรกไม่มีหน่วยให้เลือกอ่ะ ก็คือไม่มีแมวให้เลือกมากมาย แต่ปัจจุบันอ่ะ เพิ่มมากขึ้นแล้วอ่ะ เรียกว่าเยอะมาก เยอะแบบจุใจ กองทัพแมวของคุณน่าจะแข็งแกร่งขึ้นมากในเวลา10 ปีที่ผ่านมา ไม่ครับ หายไปแล้วไอดี อันนี้ไอดีใหม่ มีไม่ตัวเอง แจกบ้างเถอะ นี่คือผลลัพธ์ของความพยายามทั้งหมดที่ฉันใส่ลงไปทุกวันแน่นอน ผมก็พยายามเหมือนกันกำลังพยายามอยู่ โอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตจะเริ่มลดราคาพิเศษแล้วเร็วๆนี้ วันนี้พอแค่นี้แหละ พรุ่งนี้ก็ไปต่อกัน ก็คือพรุ่งนี้จะมีคำถามอย่างงี้ไหมคำถามนี่คือได้อะไร ไม่ให้นี่ ไม่ได้นะ เมื่อกี้บอกว่าจะให้ของ ให้อะไรเอ่ย ยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องเรียนรู้ กลับมาพรุ่งนี้เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม ครับผม Zombie Outbreak โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวแหละ คุยกับแมว 4 วัน <laughs> โอ้โห4 วันเลยกว่าจะได้ เพื่อเรียนรู้ อ๋อ ไอเรื่องราวที่เราคุยเมื่อกี้นะ รางวัลของ การตอบคำถามแต่ละวัน 4 วันก็คือ ticket นี่เอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มตัวกัน ตอนนี้เก็บได้ 20 อันแล้ว ถ้าสุ่มครบก็น่าจะครบแล้ว จะได้ ตั๋วทองอีกอันหนึ่งเป็น5ใบและนี่ โอ้โห Wild Cat Slot เมื่อกี้เห็นแวบๆตอนตอบคำถาม แสดงว่าสัปดาห์สุดท้ายก็ต้องมีอีกอันปะได้ 1,000 cat อ่ะ การันตี ก็คือสัปดาห์สุดท้ายคิดว่าน่าจะมีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ดีมากถือว่าแจกเยอะมากเลยรอบนี้ เต็มมาเลยครับผม 1,000 ได้โบนัสอีกรอบหนึ่งตาม step ก็คือรอบแรกแจกแหละ รอบสองเราจะได้เท่าไหร่เอ่ย ไม่ใช่ตัวต่อยเว้ยรอบนี้เป็น แมวอันนี้แมวบดาแมวบดาเป็นแมวเชอรี่ไปแล้ว มาเท่าไหร่แปะ <laughs> อย่างน้อย82เป็น82บวก 1,000 อ๋อเป็น 1,082 มาดูดิว่าไอ้นี่มันลดราคามาลดราคาก็กดไปเลยเพราะว่าได้มาแล้วที่เหลือก็เก็บแล้วกัน มา ลดด้วยเว้ยโอ้โห ดีจัดเดี๋ยว เรามากดทีเดียวแล้วกันเดี๋ยวไปเก็บอันนี้ก่อน ถ้างั้นถ้าจะเก็บอันนี้เราก็ต้องไป นี่20ใบเก็บมาเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าจะได้มา2ตัวแล้ว2ตัวนี้ได้ตัวไหนมาบ้างเอ่ยได้ตัวนี้มาแล้วตัวนั่ง แอนตี้ทุกชนิดเลยแต่รู้สึกว่ามันอยู่แค่ตรงป้อมอะตัวเนี้ย ถือว่าดีอยู่นะสำหรับการป้อม แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากอาจจะมีด่านที่จำเป็นต้องใช้ก็ได้แต่นี่ก็เอามาใช้แทนไอ้พวกเนื้อได้นะพวกมีชิวดีอยู่75 บาทเองอีก2ตัวเราก็จะได้ ทองใบหนึ่งนะครับผม ได้ rare ticket 1ใบ มารอบแรก Cat Job 5,000 XP ตัวเดิมอันนี้ซ้ำเก็บไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ซ้ำ 30,000 speed Cat CPU เฮ้ยไม่มาเลยเหรอ ขาด2ตัวเองนะเว้ย 10,000 XP ต่อไป หมดแล้ว เฮ้ยเหลือ2ตัว ขนาดตรงนี้ยังเกลือเลยเหรอ เอาจริงเดี๋ยวต้องไปเก็บใหม่นะเนี่ย sniper กับหมื่น โอเคได้แล้วนี่ ผู้ชนะ1 ล้านเหรียญ มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย Million Dollar Cat เดี๋ยวมาดูว่ามันทำอะไรได้ XP 10,000 อีกแล้ว ขอร้อง อีกตัวหนึ่งรู้สึกจะเป็นแมวกวัก แมวกวัก ขอแมวกวัก <laughs> เฮ้ย ตัวเดียวเองนะ <laughs> ไม่ครบเว้ย โอ้โห ได้มาอีกหนึ่งตัว ยังขายอีกหนึ่งตัวเดี๋ยว ไปเก็บก่อนแล้วกันเนี่ย The King The Angel The Maiden ไอ้พวกนี้ปลดล็อกต่อเมื่อ อ๋อ จบ Future 3เลยเหรอ นี่ชนะ Craze Tank มาแล้ว ใครว่าไม่เก่ง โอ้โห ไอ้นี่ ไปเล่นด่าน Craze Tank ก็คือแทงต่อเนื่องได้อยู่นะ จนมันตายแล้วมันก็ยัง มันตายแล้วยื้อไว้สักพักมันกลับมาใหม่เราก็มาสู้ต่อได้อย่างดี แล้วถ้าใครเจอด่านพวกนั้นแล้วคิดว่าสู้ไม่ชนะก็เข้าไปกดก่อนแล้วกัน กดแล้วก็กดออกมา ด่านมันจะได้ไปอยู่ใน Catamine state โอเค Cyber Vengeance รู้สึกว่าอันนี้จะต้องใช้แมวเนื้อ meat shield เยอะๆ โอ้โห500เลยเหรอ แต่ว่ามันเป็นด่านเดียวที่มันได้เยอะอะมันจะได้ตั๋วแมวธรรมดานะ ไม่ได้สุ่มด้วยนะครับผม อันนี้คือได้เลย ถ้าเป็น Facing Dancer มันจะได้ แบบ มันจะสุ่ม ไม่เห็นมันจะเพิ่มเลย ไอแมวเหรียญมันบอกว่า ถ้าครบ3ตัวหรือ4ตัวเนี่ยแหละ จะมีแมวเหรียญเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจำเป็นจริงๆนะ ทุกตัวขนาดแมวกระจอกกระจอกมันยัง มีด่านที่จำเป็นต้องใช้ จำนวนมากนะครับผม ก็คือไม่มีตัวไหนที่มันไร้ค่าเลยนะเกมนี้ เหลือจะมีวะ เรียบร้อย จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ 29,000แล้วก็นี่ไงมันได้เยอะจริงด้วย Cat Ticket โอเค อีก4ครั้งจะได้การันตี1ตัวนะครับผมก็คือไปหามาอีก4ใบ โอเค เรียบร้อยหายกระตุกแล้วกดอัดผิด ไปกดอัด display ไม่ได้เปิด game capture กระตุกแวบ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 ก็ว่า โอ้โห เช็คอีกจอแล้วมันติดแวบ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  ต้องมาเล่นตาหนึ่ง นี่ replace ลงไป เห็นมีคนบอกว่าตัวนี้ ไอแมวล้างสมองเก่งนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่รู้สึกว่าเก่งเลยตัวเนี้ยปลานี่แรงอยู่ แต่ว่าเนี้ยไม่รู้สึกว่าเก่งเลย ตัวเก่งสุดเหมือนจะเป็นตัว cat เฉยๆปะแต่ว่าก็อยากได้อย่างอื่นอ่ะ มันมาผิดที่ผิดเวลา ตัวที่อยากได้จริงๆเป็นพวกแคนแคนหรือว่าอควาแมนอควาแมนชื่ออะไรนะ Fishman Cat มากด 2020 part 2ครับผม ปล่อยออกไปเลย Brain Washer วาน Cat ปลาวานถูกล้างสมอง วานไปถึงแล้วครับผม กัดตัวที่1กัดตัวที่2นี่ก็ต้องรอตัวเนี้ย6,700กัดตัวที่3กัดตัวที่4กัดไปเรื่อยๆวานปล่อยวานตัวที่2ไปครับผม แล้วก็ตัวถือขวานออกไป แมวขวานถูกล้างสมองได้ออกไปแล้วนะครับผม สู่สนามรบมาดูเดี๋ยวว่ามันจะตีไอตัวเนี้ยได้อ่ะ พวกตัวเล็กๆตีได้หมด โอเค เดี๋ยวตัวนี้เราค่อยปล่อยทีหลังแล้วกันลองเช็คดูก่อนว่ามันแรงไหมสำหรับ ด่านแรกๆเนี้ยแต่ว่าไปด่านไอ Into the Future รู้สึกว่าไม่ไหวนะครับผม อาจจะต้องสักเลเวล30ป่ะ ถึงจะได้ <laughs> ตีตัวนี้ไม่ไหว เฮ้ยสักทีมันมุดดินไปนานแล้วไม่เหรอมันขึ้นมาอย่างวะเนี่ย ขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง กูปล่อยแล้วไม่ทันแล้วเฮ้ย หมูมันไม่มุดดินเหรอเหมือนมีตัวอะไรมุดดินไปโดนกัดไปแล้วมั้ง ไป ถือว่าแรงนะมันกัดไอตัวงูนี่ได้เริ่มต้นเลยแต่เนี่ยแทงดีจัดขนาดไม่ใช่ตัวแดงยัง พอไหวเลยนะสำหรับด่านแรกๆคือถ้าไม่มีก็ลำบากอยู่นะกว่าจะแบบ จบแต่ละ part แต่ละ part ในช่วงแรก ช่วยได้เยอะแต่ว่าไปดูในการจัดลำดับของต่างชาติก็อยู่อันดับเกือบสุดท้ายนะยังมีตัวสุดท้ายตัวหนึ่งจำไม่ได้ตัวอะไร แต่พอมาลองใช้จริงๆมันก็ ตัวดีที่สุดก็อาจจะไม่เหมาะกับบางด่านไหมรู้สึก ว่าเกมนี้เจอตัวดีๆเห็นมีคนบอกตัวดีๆ แล้วเคยลองเล่นดูมันก็มีด่านที่ว่าใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับอย่างตัวตีไกล ตีไกลๆบางด่านก็มีบอสที่ตีเฉพาะระยะไกล <laughs> แล้วต้องใช้ตัวระยะประชิดเข้าไปสู้นะครับผมแต่อันนี้คือถ้ามันตีไกลอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวอะ quest เสร็จเรียบร้อยเท่ากับว่าเราจะสุ่มได้6ครั้งสินะ6ครั้งครับผม6ครั้งได้1ตัวแน่นอน แต่ว่าอยากได้2ตัวได้ไหมหรือไม่ก็ตัวเดียวแบบ ถูกต้อง ไปแล้วใบที่1ได้ speed ครับผมใบที่2 XP 5,000 ใบที่3 100,000เอาไว้ up ก็ยังดีแล้วซ้ำ ไอ้ โอ้โหการันตีซ้ำครับผม โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้เว้ย4ใบก็4ใบอ่ะ มานี่ มันเรียนนี้ให้ด้วยเป็น750ดีจัดแต่ว่า 1,500 ไม่กล้ากดจริงรู้สึกว่า 1,500 กดมันก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะเรามานั่งรอรี rare ticket ดีกว่าบางคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วคือถ้าเราอัพพวกแมวเนี่ยฝั่งเนี้ยไอ้พวกแมวเนี้ยเยอะอยู่แหละกว่าจะครบ ถ้าได้พวกนี้เราก็อัพตัวไปเรื่อยๆอย่าไปกดย่อยเป็น XP เพราะว่าเมื่อก่อนเคยกดย่อย ตอนเล่นแรกๆโอ้โหตอนนั้น เกมเพิ่งเปิดใหม่ๆมั้ง ไอช่วงที่มันย่อยได้คือย่อยหมดเลยแล้วสุดท้ายเอ้ามันต้องเก็บ จนแบบเลเวลเยอะเลยเพราะบางด่านมันก็ต้องใช้ หลายๆตัวอันนี้ถ้าบวกเต็ม10แล้วเราจะได้ สะสมนะเรียกว่าสะสมการ์ดทอง5อันแรกทอง1อัพให้ครบเลเวล30ก่อนก็คือมันอัพได้20แล้วก็บวก10แล้วก็เราก็เอามา สุ่มดีกว่า ส่วนไอ อาหารแมวป่องเนี่ย คิดว่ารอ 750 ดีกว่ามั้งถ้า ใครอาหารแมวไม่เหลือจริงนะเรียกว่าหมดตูด โอ้โห อยู่ดีๆ ก็มีมาให้สุ่ม อาทิตย์ที่ 3ขอบคุณมากครับ โอ้โห แจกเยอะจริง มามีทองสักตัวไหม ขอสักตัวเถอะ <laughs> ตัวแรกก็มาแล้ว สุดยอด Pirate Cat ซ้ำใช่ไหม ซ้ำ Shaman ก็ซ้ำคลิกได้ ตัวนี้ Mercat Mercat ก็ซ้ำครับผม Wushu Cat วูชูนี้ชิกงใช่ไหม ก็ ซ้ำ โจโจ ไอ้โจโจ อันนี้ตัวใหม่ได้ใหม่ แต่ว่า มันรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยได้ใช้ป่ะ อัพก็ยากเหมือนกันซูชิหมุนโอเค มียังมีแล้วเดี๋ยวเราเอาไว้ย่อยเป็น NP ก่อนดีกว่า ไว้เดี๋ยวคราวหลังอ่ะเดี๋ยวหลังๆค่อยมา เก็บใหม่ เพราะว่าเอาไปอัพแมวที่ว่าเราอยากอัพได้ มันจะได้เพิ่ม skill บางตัว ตัว เพิ่งมาแต่ว่าก็เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่มี UBER เลยอ่ะ สักตัวนี่ตัวนี้ ได้สักที มาทาดอจริงด้วยชื่อ เอาไว้บล็อกตัวสีแดงดีมากก็คือไอ้ด่าน Crimson อะไรนะที่ว่าบอสเป็นตัวหมุนๆเรียกว่าหมุนมาก ตัวหมุนๆสีแดงตัวนี้ช่วยบล็อกได้ดีอยู่ระดับหนึ่งแต่ก็ต้องมีแคนคอยแบบขัดแข้งขัดขา ไม่งั้นก็ไม่น่าจะไหวช่วงแรกๆ ต่อไป super rare ขอบคุณครับโอ้โหทำไมทีนี้ super rare เยอะจังอยากได้ UBER ID นี้เพิ่งได้อ่ะ โอเค แต่ไม่อยากได้ตอนเนี้ย เฮ้ย part ของดี โอ้โหโคตรสึ ก็ถือว่ายังดีนะผมต่อให้ไม่ได้ UBER rare ได้ตัวนี้มาก็ยังดี ดีจัดโอ้โหกำลังลำบากเลย สู้กับไออลิซาเบธไม่ไหวไอหมูที่มันตีเป็น wave อะ ตัวใหญ่มันแทงได้ก็จริงแต่ว่ามันก็โดนเรื่อยๆอะโดนรัวๆไม่ไหว ได้มาเดี๋ยวอัพให้สุดเลยแล้วกันตัวนี้ แต่ว่าจะอัพได้เมื่อไหร่เนี่ย เรียบร้อยครับผม ครบแล้วเกลือแต่ว่าก็ยังดีที่ว่าได้ตัว super rare นี่สามารถใช้ได้ อ่ะกดให้หมดเลย มาทองไม่มา ไอ้นี่อีกแล้ว ถ้าใช้ก็ บวกเลเวลแต่ว่ามันได้ซูเปอร์รู้สึกว่าจะได้15 NP แต่ตอนนี้ยังย่อยไม่ได้เดี๋ยวต้องรอย่อยได้ค่อยเอามาย่อยแล้วกัน ซึ่ง ย่อยดีกว่าช่วงแรกๆเพราะว่าถ้าเราอัพแมวเต็มแล้วอย่างแคนนะตอนนี้ยังไม่ได้ถ้าอัพเต็มแล้วมันตีได้ที่สีแดง แล้วเราใช้ NP เราจะสามารถตีสีฟ้าได้ก็ถือว่าดีว่าตัวมันก็ดีอยู่ ไปเข้าตู้ try one มา ตัวต่อไป <laughs> ทำจริง จะไม่ให้ Uber เลยเหรอ Uber สักตัว ได้ไหม โอ้โห อ่ะตัวนี้ก็ดีอยู่ไหม เชิญ คิดว่าคงไม่ได้แหละครับทุกคน สุดยอด เรียบร้อยตัวสุดท้ายแล้ว <laughs> ไม่ได้จริงเว้ย เป็น rare cat อีกตัวครับผม แล้วก็อ่ะ30ก็ใช้อ่ะ ได้ไหม ไม่ได้ โอเครวมแล้วเรียบร้อยหมดไปประมาณ11บวก5ใบครับผมก็ประมาณ16ใบ เรียกได้ว่าเกลือ เกลือมากๆเกลือสุดๆเลยครับผม อะไรวะเนี่ย ทำไมมันเกลือขนาดนี้คนได้ก็ได้เอาได้เอาส่วนผมนี่ก็เกลือเอาเกลือเอา ไม่ได้อะไรดีๆเลยวะเนี่ย หมดแล้วครับผมก็เรียกได้ว่าเกลือแบบจุใจเกลือสุดๆเกลือโคตร เรียบร้อยอะ คาทาโมโตะเลเวล7แล้ว แล้วด่านใหม่มันคืออะไรมันมีด่านใหม่ไหมเนี่ย1 2 3ไม่มีครับผมอ๋อด่าน3ก็คือให้เรามานั่งตอบคำถามอย่างเดียวครับผม quest ของสัปดาห์ที่3ก็คือให้เรามานั่งตอบคำถามที่นั่งตอบตอนแรก จนครบโอเคก็ถือว่า หมดแล้วเนาะ หมดแล้วเหลือว่าแต่ว่าเล่นด่านพวกนี้ซึ่ง ก็เล่นไม่ค่อยไหวอะตอนนี้เหมือนจะเล่นไปได้ถึงด่านประมาณนี้นะ ประมาณ2020ครับผมอันนี้คือสุดท้ายแล้วพอเจออาคุนี่ไปไม่ไหวเลยน่าจะต้องไปปั่นเวลก่อนให้มัน up ไปถึงเลเวล30ได้ซึ่งมันยัง up ไม่ได้ตอนเนี้ย ตอนนี้สุดก็น่าจะที่20มั้งแต่ละตัวตัวนี้ต้อง up เป็นตัวแรกๆเลยนะ ร่างสุดท้ายเอาไว้กัน wave ได้ดีมาก ส่วนพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะส่วนใหญ่ เดี๋ยวลองมาดูอีก ID เปิดเล่น ID เปิดเล่นจะได้อะไรเอ่ยเอาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน ID เปิดเล่น รับไป3วันครบ30วันก็ได้สุ่มเหมือนกันเท่าไหร่เอ่ย1,000บวก skip ไม่ได้เอ้ย แม้อันเนี้ยที่ลุ้นอันแรกไม่ลุ้นหรอกอันแรกมันแจก ได้เท่าไหร่เอ่ย10ต่อยไม่ต่อยเว้ย แมวนั่งยาน แมวนั่งยานได้เท่าไหร่อันเดียวกันกับเมื่อกี้ปะ อ๋อคนละอันอันนี้ได้สองเมื่อกี้ได้เชอร์รี่ 1,102นะครับผม เรียบร้อย นี่ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ ID นี้ก็คือไม่ได้เอามาแตะเลยเอาไว้สุ่มอย่างเดียว มาสุ่มหนึ่งอันก่อนดีกว่า แตะ ทำไมมัน drop ยากจังเลยวะ โอเค อันนี้อ๋ออัปเกรดแต่ว่าตัวนี้อัปเกรดก็ดีนะเพราะตัวนี้ดีอยู่ อัพไปเลย จะคิดทำไมวะไม่ได้เล่นนี่หว่าอันนี้ มาสุ่ม ฟ้าหมดเลย เมื่อกี้เห็นฟ้าหมดเลย ผมเห็น ใช่เปล่า ฟ้าหมดเลยป่ะวะ มาซูชิหมุน มาอีกแล้วแฮกเกอร์ มือปืน ไปเลย มาอีกแล้วตีฟตัวเก่า ได้แล้ว ตัวนี้ดี อะไรวะเนี่ย มันจะเกลือทุกไอดีไม่ได้นะ ขนาดเปิดเล่นยังเกลือเลยเหรอเนี่ยขนมปังโทสเตอร์ไปแล้วไป โอ้โห โจโจ้ช่วงนี้ฮิตจังเลยมาบ่อย ของดีตัวนี้ดี มาอีกไอดีไม่ได้วะ เรียบร้อยครับผมเกลือแบบจุใจครั้งสุดท้ายแล้ว ทองทองทองไม่มีทองเลยไม่ออกประกายสักนิดเดียว ไอขีมาเฉย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เกลือชิบหายโอ้โห ก็เอาเป็นว่าจบไว้เท่านี้นะครับทุกคน เฮ้ย สวัสดีครับ